เอาเนาะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้สั่งพวกหน้าตรงหน้าต่างบานประตูลูกติ่งน้อยลูกติ่งใหญ่มานะพี่น้อง เพราะว่าทั้งสร้างนี่เพิ่นจะใส่มื้ออื่นเนาะก็เลยสั่งมาแบบด่วนๆนะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็มาไกลพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยโอ้มาจากบ้านหนองบัวลาวพุ่นแหละเนาะซึ่งระยะทางก็30 กิโลนี่แหละเนาะ เอาเนาะพี่น้อง อันนี้ยังมาประทันเบิดบ่ ยังเรือจังอัน
เหลืออีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เหลือวงกบแล้วก็สุดบ้านอีก
โอ้ เนาะ อันนี้เป็นบินนะพี่น้อง ทั้งเบิด10 ล้านบ่
แม่น
10 ล้าน
10 ล้านกับ50,000เฮาเอาแต่10 ล้าน
เอาแต่10 ล้านถ้วน
โดย
เพิ่นลดให้50,000 กีบ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นลงแล้วก่อนก็สิจ่ายเงินเพิ่น ยังครึ่งต่อครึ่งแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าถ้าเสียมาบัดเดียวก็บ่เบิดเนาะ
แม่น
เด้พี่น้อง วงกบพร้อมบานนี่
แม่น
ห้าสุดสุดละเท่าใดก็
เพิ่นหลายเป็นสุดเด้ สุดละ860,000
ก็คือสุดหนึ่งเนาะพี่น้องหมายถึงว่า
พร้อมวงกบกับบ้านเลย
พ ร้อมวงกบกับบานนี่มันแพงกันตัวนี้เนาะพี่น้องก็คือสุดหนึ่ง
เพิ่นหลายเป็นสุดเลย
860,000 กีบเนาะ ตกอยู่10 ล้าน เอาลงไว้นั่นล่ะ ส่วนลูกติ่งอันนี้ก็เพชรห้าวบันไดนะพี่น้องก็อันละ500,000บ่ได้ หนึ่งคู่500,000เนาะตัวนี้ ส่วนตัวนั้นเป็นมัดมัดหนึ่งก็ตัวใดลูกติ่งน้อย50 อันอันละ27,000 กีบอันหนึ่ง เนาะ อันนี้สิใส่ห้าวบันได ตัวนี้ก็สิใส่ระเบียง ยังอีกหอบหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นเอามาบ่เบิดพอเพิ่นใส่รถอีแตนเพิ่นมา ก็มีแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิค้นมาใหม่หรือว่ามื้อใดก็ตามแต่เนาะแต่บานนี่เป็นบานอย่างดีเลยเนาะพี่น้องเป็นบานแบบแผ่นเดียว บานตัวนี้ค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวเนาะพี่น้องพอบานธรรมดาน่ะ มันบ่มีนะพี่น้อง มันบ่มีแบบบานเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะพี่น้องอันนี้เป็นไม้แผ่นเดียวจะแพงกว่า สบายดีย่า
สบายดี
ไปกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังกิน
แกงเห็ดเลยบ่มีหยัง
ช่วงนี้คิดแต่แกงเห็ดเนาะ
โดย
ได้หลายอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้บ่เห็นมื้อนี้
ทำได้หลายแล้ว เอาไว้ขายให้แน่ ซึ่งเห็ดนี่เป็นอีหยังที่บ่พรมักเห็ดธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นเห็ดดินเห็ดหยังเห็ดหญ้าเห็ด
เฮ็ดธรรมชาติ โดย
ละงุงละโงก
บ่มี
สิ่งที่บ่มักก็คือ เห็ดบดแก่กับเห็ดขาวแก่
มีแต่เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดดิน
ถ้าแม่นเห็ดบดอ่อนๆออกใหม่ๆน่ะก็คักคือการเห็ดบดเห็ดขาวก็ได้แกงแซ่บ
โดย โดย
ออกใหม่ๆ ประตู
โดย
ทางเข้า
โดย หลายเนาะ
ลายยังบ่เบิดยังอีกเที่ยวหนึ่ง นี่แหละเฮือนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอยู่นา เพิ่นบ่มีดินเฮือนเพิ่นอยู่นาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเพิ่น คล้ายๆแบบเอาสถานที่นาเป็นเฮือน แต่ดินบ้านเพิ่นบ่มีนะพี่น้อง ไฟก็บ่มี ลูกติ่งนี่5มัดมัดละ10 2 4 6 8 10ที่จริงเพิ่นก็บ่เฮ็ดมัดละโลเนาะ มัดละ12นะพี่น้อง อันนี้สงสัยโลเวียดนาม โลเวียดนามนี่คือ10อันต่อโลหนึ่ง โอ้เพิ่นเฮ็ดโครงหลังคาแล้วเหรอตัวนี้ โอ้ ยังแต่ตัดเกียน ก็คือ ประตู สามป่อง พร้อมบาน นี่แหละประตูที่พร้อมบาน ชื่อว่านักอยู่ราคาเนาะพี่น้องแต่ว่าลูกติ่งนี่บ่แน่ใจเนาะพี่น้องว่าสิพอหรือบ่เนาะเพราะว่าเอามาก่อน5 มัดเพราะว่าจะใส่ลูกติ่งจากตรงนี้เนาะพี่น้องตรงนี้ฮอบปุ๊ปุ๊ ประมาณจักเม็ด ลูกติ่ง5 มัดก่อน
ตั้งอยู่เทิงตั้งอยู่เทิงประกบกัน
โอเคเนาะ ก็สิจ่ายเงินเพิ่นเนาะพี่น้องบัดนี้10,050,000แต่เพิ่นเอา10 ล้านถ้วน อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง
ขอบใจขอบใจหลาย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนก็สิใช้บริการคือเก่า
ๆโดยโดยโดยมีหยังโทรเบอร์ในบิลอะไร
โดยเนาะ มื้อได้มาส่งตัวที่เหลือ
เดี๋ยวเราเมื่อเบิ่งเครื่องแล้วต้องเบิ่งตัวจริงแล้วจังโทรมาบอก
โอเคโอเคเนาะ ก็ถือว่าแพงเนาะพี่น้องพวกอันอุปกรณ์ประตูนี่นะเนี่ย เนาะ คือ ตัวที่จ่ายแล้วนี่บ่พรโอนไปทางบัญชีให้เพิ่นเนาะพี่น้อง8 ล้าน และ ตัวที่ค้างนี่2 ล้าน 50,000 กีบนี่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาแต่2 ล้าน เนาะก็พอดีเป็น10 ล้าน สบายดีน้องๆเป็นจังได๋น้องๆมื้อนี้ไปไสมื้อนี้
สวัสดี
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสบ่
โดย
น้องมุ้ยเด้มาแต่โรงเรียนแล้วบ่
โดย
ก็คือ อันนั้น ทางอ้ายมาส่งพวก บานประตูหน้าตรงหน้าต่างปององปองเอี้ยมหั่นน่ะเนาะลูกตุงลูกติ่งก็อยากให้ทั้งน้องทั้งสองคนนี่
โดย
ฝากขอบคุณทั้งอ้ายเพชรเพิ่นเด้อ
โดย
เพราะว่าทั้งอ้ายเพชร เพิ่นเป็นคนจ้างค่าสร้าง แล้วก็ค่าอุปกรณ์นั่นนี่เนาะ
โดย
ฝากขอบคุณเพิ่นแน่ทั้งน้องสองคน
โดยขอขอบใจหลายๆไอ้เพชร ที่ช่วยเหลือน้องตุ้ย ขอให้ปัญญาใจดี มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
จังใดก็ขอบคุณอ้ายเพชรหลายๆเนาะ ที่ช่วยเหลือค่าสร้างบ้านน้องตุ้ย และก็ค่าพวกบานประตู และก็ค่าสังกะสีเนาะพี่น้องซึ่งสังกะสีก็บ่พรก็สิได้ไปถามช่างเบิ่งเนาะถามช่างเบิ่งว่าต้องใช้ขนาดเท่าใดเท่าใดเนาะเพราะว่า ผู้แหละ สังกะสีบ่พรก็สิสั่งมาจากเซโนพุ่นเนาะพี่น้องป๊าดโไกลอีหลีนะ ซึ่งประมาณ130หลัก130หลักเนาะพี่น้องจากนี่ไปนะบ่พรสิโทรสั่ง ก็เป็นเงินทางอ้ายเพชรเนาะพี่น้องทางอ้ายเพชรเพิ่นก็ฝากเงินมา 2,000 ตั้งแต่เดือนหลังพุ่นแหละเนาะ ซึ่งทางสร้างเพิ่นก็เบิกไปแล้ว5ล้านก็ยังเหลือ20ล้าน ถ้าว่าพอบ่พออย่างใดบ่พอก็จะรายงานเพิ่นอีกทีเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
โดย
อย่าบอกนะกินแกง
กินกบ
กินกบ
โดย
<laughs> คิดว่าแกงเห็ดซะดอก กินแกงกบบ่
โดย
เป็นได้บ่ได้เฮ็ดสวนแล้วว่าช่วงนี้ บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
โดย
แล้วบ่แล้วเนาะปลูกหญ้าก็ได้
โดย
ยังบ่ทันได้ไปบ่โรงเรียน
ไปแล้วก็เมื่อ
ตอนแรกยังสิไปอีกบ่
บ่
เพิ่นบ่ได้อยู่อีกแหละ
ไม่ได้เข้า โดย
เพิ่นคือพักดุแต่ช่วงนี้
บ่ได้ไปครูได้ไปมื้อนี้
หืม
เขาไปเวียก
เพิ่นไปเวียกบ่
แม่น
ก็คือหัวเพียงหัวเนาะพี่น้องทางน้องตุ้ยน้องมุ้ยก็ถือว่า สูงส่ำกันทั่วนี่ ลื่นกันปีเดียวหนึ่งบ่
แม่
น้องมุ้ยจักปีก็
10 ปี
น้องตุ้ย
ประมาณ3
กว่าและ10ปีน้องมุ้ย
ประมาณ12เนาะ
ประมาณ13เพราะว่าพ่อแม่เจ้านาเอาลูกนะ ปีต่อปีเด้ปีละลูกแม่นบ่น่าจะแม่น น่าจะ13 14เนาะ
ข่อยใหญ่ตัวนี้ยังน้อย
ฮะ
ตัวนี้ยังน้อยข่อยใหญ่
เจ้าใหญ่ฮะผู้นี้ยังน้อยอยู่
อืม
ลื่นกัน2 ปีปีกว่าหรือปีหนึ่งเนี่ยเนาะ ยืนใกล้กันดูฮะหัวเพียงหัวเลยนะเอ้า ฮะแล้วพี่น้องหัวเพียงหัวเลย เลือก น้องตุ้ยอาจจะลื่นน้อยหนึ่งประมาณ 4-5 เซน <laughs> สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้ววะ
กินเหรอ
กินละ
กินกบเนาะ
หึ
กินกบ
ไผเฮ็ดให้
ค่อย
เจ้าเฮ็ดให้
เนาะ
ไผเอามาแต่ใช้กบ
กบคนไทย
กบไผให้
กบอ่าว
เพิ่นไปใส่เบ็ดเพิ่นได้
อืม
แต่จุมเจ้าก็เลยแบบต้มเฮ็ดเมนูต้มบ่ให้เพิ่นกิน
เนาะ
ใกล้สิแล้วเด้เฮือนจุมเจ้าก็ได้ อีกประมาณ1 เดือนตีไปเผลอๆก็บ่ฮอดเผลอๆก็20 วัน
อืม ยังแอม
เป็นได้งามบ่น้องตุ้ย
เนาะ
ขั้นเป็นห้องไผห้องมันเด้ล่ะเป็นล็อกไผล็อกมัน
เนาะ
น้องตุ้ยนี่มีห้องเลือกหรือบ่เอาโซนใด
พาเบิ่งก่อน
บ่ต้องท่าแล้วน้องมันมี3ห้องอยู่ทั้งหัวนะ เอาโซนใดล่ะ
ทางกระเดิม
<laughs> น้องตุ้ยน้องมุ้ยได้จ้ะ
กันดี
ระหว่างห้องขอบกลางขอบ
อืม <laughs> ประมาณนั้นแหละ
เอาห้องได้น้องมุ้ย
ตารางเด้ตารางเด้
ตารางเด
โอ้โห โอ้โห
ห้องคือกันนั่นแหละเป็นพาไม้เบิดทุกอันตั้งแต่ว่า ห้องขอบนั่นสิมีหน้าต่าง2ปอง ส่วนห้องกลางก็สิได้หน้าต่างทั้งหัวปองเดียว
อืม
ถ้าผู้ใดอยากเย็นก็เอาห้องขอบ
เนาะ
ก็แล้วแต่เนาะ
เนาะ
แต่ว่าห้องโถงก็มีก็เฮ็ดให้เพิ่นแบบถือว่าใหญ่ได้พี่น้องที่ทีมงานจุมเฮาเฮ็ดนะถือว่าบ้านทางน้องๆนี่คือว่าใหญ่สุดๆแหละที่ผ่านมาจุมเฮาเฮ็ดก็9 6และก็12คือใหญ่สุดบ้านน้องตุ้ยเพื่อให้เพิ่นอยู่เพราะเพิ่นอยู่หลายคนเด้ เพิ่นอยู่หลายคนก็มานี่ เอา ไปไอ้ สิไปเลาะเมืองเฮือนเจ้าก่อน ດຽວຂຶ້ນເທິງກ່ອນ ຂຶ້ນກໍຂຶ້ນງ່າຍໆນະພີ່ນ້ອງ ເພາະເຮືອນບໍ່ສູງ ໄຕ່ຂຶ້ນເລີຍ. ສະບາຍດີຊ່າງ.
สบายดี
ຈັກຄົນ? ສີ່ຄົນບໍ່?
ສີ່ຄົນ.
ໄປອີກກວດໜຶ່ງ.
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ.
ຕອນນີ້ເຮັດໄດ້ ເຮັດຫຍັງຊ່າງຕອນນີ້?
ມີແຕ່ຊິເອົາຊິມຸງແລ້ວກັນ.
ແລ້ວລະບໍ່ໂຄງຫຼັງຄາ?
ແລ້ວເດ້.
ແລ້ວແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຍັງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ກຽນອອກບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ຈະໄດ້ມື້ອື່ນກໍກຽນໄດ້ແລ້ວນະ.
ຊິເອົາຫຍັງຕັດ?
ອັນນີ້ນະ.
ເອົາເລື່ອຍ.
ບໍ່ນະ ຢ່າງດຽວ.
ມີແຕ່ວ່າຖ້າມີອາລູຊິງນີ້ແມ່ນມຸງເລີຍບໍ່?
ມຸງເລີຍ ມຸງເລີຍ.
ເຈົ້າ ອັນອາລູຊິງນີ້ສັ່ງເລີຍບໍ່?
ໂດຍ ສັ່ງເລີຍນະ. ຊິຈະຂຶ້ນໄປແທກແລ້ວກໍ
ອາລູຊິງໂຕນີ້ໃຫ້ເປັນຂອງໄທໄດ໋ ແຕ່ວ່າຂະໜາດນີ້ຂ້ອຍຕ້ອງໂທຖາມເຂົາກ່ອນ.
ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ແລ້ວເຂົາໄລ່ເອງ ເທົ່ານັ້ນແມັດນີ້ແມັດແລ້ວເຂົາໄລ່ເອງ. ຂອງໄທມັນເປັນຟຸດວ່ານະ.
ຮະ?
ມັນເປັນຟຸດວ່າ ແລ້ວເຮົາຕັດ ເຂົາຕັດໃຫ້.
ເພາະວ່າຄວາມກວ້າງນີ້ ຄວາມກວ້າງຂອງຫວຽດຈະກວ້າງກວ່າ.
ແມ່ນ.
ຂອງໄທນີ້ມັນຈະອັນນັ້ນໄດ໋ ມັນ ດຽວຂ້ອຍຊິໂທໄປຖາມກ່ອນວ່າເທົ່າໃດເທົ່າໃດ ແຕ່ເຈົ້າແທກ ເຈົ້າແທກຈົບດີແລ້ວ ອັນນ່າ ອັນວ່າຄວາມ
ຊິຂຶ້ນໄປແທກນີ້ນະ.
ເພາະວ່າຄວາມຍາວ ຄວາມເທົ່າໃດ ຄວາມຊັ້ນເທິງຊັ້ນລ່າງຕ້ອງ
ແລ້ວເຮົາໄລ່ວ່າເຂົາຍາວ ຍາວເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍເຂົາໄລ່ເອງ ວ່າຊື້ລູຊິງແມ່ນນັ້ນ. ແມ່ນເຮົາຍັງຊິໄລ່ວ່າເທົ່ານັ້ນແຜ່ນນີ້ແຜ່ນນີ້ ວ່າບອກເຂົາເທົ່ານັ້ນແມັດ ເທົ່ານີ້ແມັດ ແລ້ວເຂົາກໍໄລ່ເອງໂລດ ເຂົາໄລ່ໃຫ້.
แม่นก็มีแต่ว่าแทกตัวนี้เอาจั่วเทิงก่อนเนาะ
โดย
จั่วเทิงว่า
แล้วก็
จักแมตรคูณจักแมตร
โดย
แล้วก็จั่วที่สอง จักแมตรคูณจักแมตรจั่วที่สาม
โดย
เพราะว่ามันเป็นสามบล็อกเด้พี่น้องเฮ็ดโมเดิร์นสามบล็อกหั้นนะ และโครงหลังคาก็บ่ได้สูงเด้อพี่น้องเด้อแบบ
พอดีงาม
ต่ำประมาณส่ำเฮือนของน้องเบยนั่นแหละอันเบิดๆนะ
เบิ่งขึ้นแทง
ขึ้นแทกเลย
นี่สอง เก็บไว้อยู่ทาง เก็บไว้นะ
ยังบ่ทันได้ปูได้นี่เนาะ มื้อใดสิปูเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
มือได้ปูมือ เป็นเคยแต่เคยเป็นฝนตกเท่านั้นแหละ
ก็ว่า
ฝนบ่ตกเนี่ยได้ปูมือ
เอาตอนนี้ให้เพิ่นแทกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว อยู่ใหม่ ไว้ลงมา ไม่ใช่ ไปเชียงใหม่นี่มึง
ก็อยู่ดี
เราไม่ได้บอกอะไร
ดง
ลง
ส่งเก้า อ๋อถึงหอมมาสุกเนาะ
ฝนตกมันอยู่บ่ได้ มันแดดแท้แน่
อ๋อโต แดดอะไร
อ๋อแดดก็ใหม่ครับลังเนาะ
เป็นได้น้องมุ้ย เปิดแล้วบ่น้ำ ป้าโทแดดไปสิ คะแม่นน้ำละลายจะเปิด พอได้แดดไปสินะโอ้ แต่ว่าไฟโซลาร์เซลล์กะสองแผ่นกะ บ่อยากแห้งไปได้นะพี่น้องต้องระดับสี่แผ่น เรียบร้อยบ่ช่าง ฮะ
นี่ล่ะได้เทียมใช้เกียร์
ตรงเป๊ะเนาะ
โดย
บ่มีผิดพลาด
แม่น
อ่า
โดย
อืม ให้ไปจด
เต่ามา โดย มาซาว
โอเคเนาะพี่น้อง ถึงเพิ่นก็ได้ไล่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือ จบคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้อันน่ะ ได้โทรไปสั่งเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหยังอีกในช่าง ตะปูบ่
ตะปู 2 โลบ่
ตะปูตอกสังกะสี
โดย
จักโลคิดว่าแล้ว
2 โล2 โล 2 โลพอ
2 โลบ่
โดย
ที่มันมียางได้ตะปูตัวนั้นเนาะมันมียางครอบแล้วก็ตอกลง
แม่น
แป้นล้มเด้
เป็นลมก็สิเอาแป้นเนาะเอาหยัง
แป้นล้มก็สิเอาแป้นล้มอันนั้นเลย
อันนั้นแล้ว ยังอันนั้น สลาสลาบ่
ไม้เซล่าแป้นลม เพราะสีมันต้องเป็นสีแดงๆดอกแป้นลมตัวนั้น
แม่นเอาตัวของไทยนั่นน่ะเหนียว
แม่นเอาของไทยนั่นแหละ ตัวหนาๆสีแดงๆแป้นลมแต่ว่าไล่ตามนี้แหล้วเนาะเพิ่นก็
นั่นน่ะ เอาสิฮู้ดอกแล้วก็เป็นลมต้นอันนั้นเด้ ดูกอันนั้นน่ะ
ตัวลบ
เป็นลบนะเป็นลบถึงตัวอันเป็นเหลี่ยมงามเลยนะ
ลบเหลี่ยมของขอบการมุงแม่นบ่
แม่นของเขา แม่นๆ
จักสิเท่าใดนี่
ก็ยาวซับกัน แล้วตัวนี้เลย โอ้ไม่เกี่ยว
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็มีแต่ว่านี่แหละจบคลิปนี้ก็สิทำการสั่งเมนเทอร์ซีดหรือว่าอะโลซิงไปนะพี่น้องแล้วก็พวกที่ลบแป้นลงแป้นล้มนี่แหละเนาะ ส่วนอันนั้นก็มาแล้ว มายังบ่ครบมีแต่ว่ามื้อหน้าเพิ่นก็เอามาอีกรถเพิ่นแก้ได้ทีละน้อยเนาะเพราะทางมันยาก
เอาวงกบมาบ่
แม่ได้วงกบนะ มาเบิดแล้ว ลูกติ่ง5มัด ลูกติ่งนี่ใส่จากจุดนั่นเนาะช่างเนาะ
แม่นๆ
ยาวมานี่จักเม็ด
ยาวๆตัวนี้8เมตร อันนี้3 เมตร 50 ก็ ยังสมัยไหล
ก็ยังบ่ทันไล่ก็มีแต่ว่าบ่พอจังได๋ก็สั่งเอาใหม่เนาะ
ได้ๆ
เพราะว่ามันก็บ่แน่บ่นอนแล้วแต่ระยะเนาะพี่น้องว่าสิจักเม็ดจักเม็ด โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ
ได้
ซึ่งบ่พอก็แดด
แดดร้อนอยู่บ่ เอาเปลี่ยนใส่
ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอพี่น้องหับชมอยู่ในห้องแอร์ก็อาจจะเย็นๆเด้อแต่ว่าบ่พรอยู่ในหน้างานนี่ฮ้อน ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ